กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่ในตอนนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์หลังจากนี้เนี่ยมีโอกาสที่มันจะชัดเจนขึ้นบ้างไหม สถานะในตอนนี้นะคะของคนที่จะฟังคลิปนี้ได้คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน รู้สึกอึดอัดไปหมดเลยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกยังไงดีคะรู้สึกว่า เราไม่ได้รับความชัดเจนอะไรจากเขาเลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะเป็นอย่างไรกันบ้างคะบรรยากาศในความสัมพันธ์ นอกจากความไม่ชัดเจนแล้วมันมีความคลุมเครือ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้นะคะ อ่ะฮะ มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมี choice มีตัวเลือกในความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่เขาอาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ถ้าในกรณีที่เขามี choice มีตัวเลือกในความสัมพันธ์อะโอเค มันก็ยังสามารถไปกันต่อได้ว่า ความสัมพันธ์มันจะชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ไหม แต่ถ้าในกรณีที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วอะ คือเมี่ยงรู้สึกว่า อยากให้หยุดแค่ตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันที่เขาจะมาชัดเจนกับคุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อสำหรับคนที่มี choice มีตัวเลือกในความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะเป็นในกรณีที่มีการทะเลาะกันเฉยๆนะคะ คือคุณทั้งคู่ยังอยู่ในความสัมพันธ์แหละ ยังเป็นแฟนกันหรือว่ายังเป็นคนคุยเพียงแต่ว่ามันมีความไม่เข้าใจกันหลายอย่าง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีความต้องการบางอย่างที่ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะโอเค ขอดูลัคนาราศีกันหน่อยนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขาก็ได้เช่นกัน เนปจูนราศีมีนนะคะ ราศีธนู คนที่เกิดวันพุธค่ะ ที่เกิดวันพฤหัสราศีกุมก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษขออีกสัก2ใบ เป็นคนที่เกิดวันอังคาร แล้วก็เป็นชาวราศีตุลได้เช่นกัน นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหลังจากนี้กันก่อนนะคะ จะชัดเจนขึ้นมากกว่านี้ไหม กับบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างเราที่มันยังคงคลุมเครือ มันยังมีอะไรหลายอย่างที่มันอึดอัดลำบากใจกันอยู่เนี่ย จะชัดเจนขึ้นบ้างไหมคะ โอ้ไพ่ขึ้นดีนะ มันมีความชัดเจนมากขึ้น มันมีโอกาสที่จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์หลังจากนี้ ถ้าเขามี choice มีตัวเลือกในความสัมพันธ์ มันมีโอกาสที่เขาจะชัดเจน กับใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าคุณมาก่อนแน่นอนว่าเขาจะชัดเจนกับคุณ แต่ว่าถ้าเขาคนนั้นมาก่อน มันมีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาจะชัดเจนกับคนที่มาก่อน คนที่ใช้เวลาอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนานกว่า ไพ่มันขึ้นในลักษณะประมาณนี้ ใครมาก่อนก็คือได้เปรียบอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วเป็นอย่างไรอีกคะ เหมือนความคลุมเครืออะไรหลายอย่างมันมีโอกาสที่ มันจะกระจ่างชัดเจนมากขึ้นอะนะคะ ก็คือชัดเจนมากขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ดูมีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าความไม่ชัดเจนต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวงอะเขาจะโฟกัสมาแค่ที่คุณคนเดียวละ เขาจะโฟกัสในความสัมพันธ์นี้ มาอยู่กับคุณแค่คนเดียว มันแนวโน้มความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันนะ แนวโน้มความสัมพันธ์อะคือมันถึงเวลาที่เขาจะต้องเลือก มันถึงเวลาที่เขาจะต้องตัด ถึงเวลาที่เขาจะต้องชัดเจนกับคุณ หรือว่าชัดเจนกับความสัมพันธ์ แน่นอนว่าสรุปได้ว่านะคะ ความสัมพันธ์หลังจากนี้มีแนวโน้มที่จะชัดเจนมากขึ้น มีแนวโน้มที่ถ้าคุณมาก่อน เขาจะสนใจและเขาจะโฟกัสมาที่คุณ มากขึ้น โฟกัสมาที่คุณแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ